ตอนนี้ได้เวลาที่จะประกอบท่อเนาะเนี่ย เย็นแล้วแหละนะมันไม่หกโมงหรอกแต่ว่ามันเย็นแล้วมันไม่ร้อนแล้วไงนะช่างชาติเขาจะหมุนน็อตออกนี่นะ นะเห็นไหมยึดไว้เขาสนิทแล้วอืมเจ้าของเขามาดูแล้วบอกเขาไม่รีบเราเดี๋ยวช่างชาติจะทำวาล์วให้เขาต่อเนาะ อืมเดี๋ยวออกก่อนเอาออกเอาออกยังไงเอาออกเอาออกก็จะไปใส่นั่นแหละเดี๋ยวหาประเก็นก่อนมีเปล่าไม่รู้ประเก็นอ่ะถ้าไม่มีก็ใส่ตัวเดิมมันแหละนะแต่ถ้ามีก็ช่างชาติจะเปลี่ยนให้มา เดี๋ยวเรามาถอดดูว่าถอดออกมาแล้วเป็นไงจะสนิทไหมช่างชาติ ก็สนิทแล้วก็เคยทำมามันก็สนิทอะนะ อืมเนี่ยถอดมือเดียวก็เป็นเงี้ย แต่ก็อยากจะถ่ายให้ดูว่าการทำงานการเชื่อมนะ ไม่ใช่ว่าลูกค้าเชื่อมไปเชื่อมเลยนะโกงนะเออเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจบ แค่เนี้ยฮะ สนิทเป๊ะ สนิทยังไงดูแสงแรงมากเลยเห็นไหม เออเนี่ย ก็ดู เวลาเราใส่ประเก็นขันน็อตไปก็สนิทไงเดี๋ยวไปดูอ่ะเขาจะให้ทำวาล์วต่อนะ อันนี้ก็รอหลายนะทางชาติบอยนะเนี่ยสั่งไปแล้วเขายกเลิกไม่รับโทรศัพท์เขายกเลิกอันนี้ปั๊มนะ เนี่ยเจ้านี่รอหลายนะทางชาติบอยนะเจ้าของบอกเดือนนึงก็ได้ไม่ถึงหรอกเดี๋ยวทางชาติจะทำฟีโน่ต่อไงเนี่ยเสร็จจากรถไถนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามา เนี่ยท่อเห็นไหมเออเจ้าของก็บอกทำไอ้นี่ให้ด้วยเนี่ยไอ้สลักมันหลุดนะนะ เนี่ยหลุดมางี้เลยทางชาติงงเลยก็ใช้ยังไงเดี๋ยวชาติจะทำให้มาเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันว่าจะทำยังไงมาติดตาม